อ้าว6/2นะครับ มาตอน2นะครับ ตอนที่2ก็ เรามาคุยกันตรงนี้ครับ ทีนี้เหลือส่วนนี้นะ กับส่วนนี้นะครับ ถ้าใช้ตัว Word เขียนมันจะมีตัวลิงก์ นะครับ ตัวลิงก์แล้วก็จะทำภาพพื้นหลังนะครับ ทีนี้มาดูเค้าโครงครับ ก็คือตัวการออกแบบ นะครับ มาดูลายน้ำก่อนนะครับ นี่ลายน้ำใช้ได้นะครับ ลายน้ำคุณก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ เวลาเราเขียนเว็บไซต์นี่มันจะมีตัวเค้าโครงพวกนี้ เห็นไหมครับ เวลาคุณเลือกครับปุ๊บ นี่ครับ มันจะให้เราเขียนข้อความตามปกติ 2 ครับ เวลาคุณกดนี่ครับ นี่อักษรศิลป์นะครับ ไม่ใช่ทุกทีนะครับ เวลาคุณเปลี่ยนข้อความครับ มันจะง่ายกว่าตัวที่เป็นอยู่ในดีมก็คือเวลาคุณกดตัวนี้ คุณสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนขนาด ก็ได้ตามปกติ เห็นไหมครับ เป็นเว็บไซต์ของคุณ เห็นไหมครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องตรงนี้นะครับ เวลาคุณเขียนตรงนี้เขียนเป็นเมนู ตรงนี้เมนูนะครับ แล้วก็ย้ายตรงนี้มาอยู่กึ่งกลางครับ ช่องนี้นะครับย้ายมาอยู่กึ่งกลาง ทีนี้ช่องพวกนี้นะครับครูจะให้คุณลงสีนะ ลงทีละสีนะครับ ไม่ต้องซ้ำกันนะครับ นี่ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้ถ้าคุณไม่อยากลงฝั่งนี้ ใช้วิธีนี้นะครับ คลิกที่กรอบตารางนี้ตัดทิ้งเลยนะครับ กรอบนี้ตัดทิ้งได้นะครับ ลบทิ้งเลย หรือคลิกขวานะครับ ตัดนะครับ นี่มันจะมีกรอบแบบนี้ครับ คลิกขวาตัดทิ้งเลยก็ได้ แล้วคุณมาคลิกกรอบฝั่งนี้ครับ กรอบฝั่งนี้นะ เห็นกรอบไหมครับ ดับคลิกเข้าไป คลิกขวาคัดลอกนะครับ มาวางในช่องนี้ครับ คลิกขวา แล้วก็วางทับลงไป เห็นไหมครับ บางคนอาจจะกด Ctrl V ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เราต้องเลือกให้ถูกนะครับ เห็นไหมครับปึ๊บ แต่ทีนี้เวลาเราแก้ไขครับ เวลาเราแก้ไขเนี่ย ไฟล์ตัวนี้คือมันเป็นไฟล์เว็บไซต์ บางครั้งการแก้ไขมันอาจจะยากหน่อย อาจจะช้านะครับ ทีนี้มาดูครับ อย่างเช่นคุณเขียนนี้ต่อนะครับ 01 นะครับ 02 03 04 5 06 นะครับ แล้วก็ 07 เวลาคุณเปลี่ยนตัวหนังสือก็ลากแบบนี้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์นะครับ เลือก ย่อแบบนี้นะครับ หรือขยายแบบนี้ พอเข้าใจไหมครับ ทีนี้สมมุติว่าคุณเปิดเว็บไซต์ครับ คุณจะลิงก์เว็บไซต์นะ ลิงก์เว็บนะครับ อย่างเช่นคุณเปิดเว็บไซต์อยู่นี่ครับ คุณสามารถก็จะก๊อป URL ที่อยู่ข้างบนนี่ครับ เห็น URL ไหม คุณ Copy อย่างนี้นะครับไป ตัวนี้นะครับ คลิกขวา Copy Copy นะครับ แล้วคุณจะวางนี่ครับ วางเนี่ย ลากมาแบบนี้นะครับ นี่ คลิกขวา คุณจะเห็นคำว่าลิงก์เห็นไหมครับ ลิงก์กดเข้าไปครับ เวลาลิงก์ไปอยู่โซนข้างนอกนะครับ กดลิงก์ครับ คุณเห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะมีคำว่าลิงก์ไปที่เว็บเพจก็คือเอาลิงก์ที่คุณใส่นี่ครับ มาวางลง แล้วกดตกลง อันนี้คือลิงก์เห็นไหมครับ 2ครับ ถ้า link ภายในคือคลิกขวา แล้วก็ลิงก์เห็นไหมครับ เอกสารก็คือไฟล์เอกสารที่คุณมีอยู่ในเครื่อง เห็นไหมครับ มันจะมี bookmark มีอะไรต่างๆ เห็นไหมครับ หรือสร้างเอกสารใหม่ แต่ทีนี้ครูจะให้คุณลิงก์ไปที่เว็บไซต์อื่นทั้งหมด 7 อัน 7 อันเฉยๆนะครับ พอลิงก์เสร็จทำไงครับ save ธรรมดาก็ได้ หรือคุณจะกดที่ Save As ก็ได้ ไฟล์บันทึกเป็นนะครับ ไปที่คาบที่ 9 ครับ Index ใช่ไหมครับ web page แล้วก็ save นี่ครับ เวลาทดสอบครับ บางครั้งคุณกดทดสอบเนี่ย มันขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ นี่หน้าแบบนี้ ให้กด refresh ครับหนึ่งครั้ง แล้วคุณลองกดดูปุ๊บ มาลิงก์ไป เห็นไหมครับ มันจะลิงก์ไปเอง ถ้าคุณเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ คุณจะเอาเพจหรือรูปภาพอะไรก็ได้ แต่คุณต้องก๊อปลิงก์มานะครับ เดี๋ยวครูจะไปทดสอบเองทีละเครื่องนะครับ